สิ่งที่ได้มา ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายบุญนะครับ ก็ขอทำงานเลย ขอทำงาน ได้ทำได้ดูตลอดเวลานะครับ เราก็ได้ทำ ซึ่งท่านได้ เอาทานก่อนนะครับทานก่อน เราจะให้ทานทุกวัน ที่ ครูบาอาจารย์ได้สร้างไว้ก็คือรุ่นหลวง นี่ผู้ใหญ่ได้ ได้เตรียมวัตถุมงคล ท่านจะได้รับรูปหล่อหลวงปู่แดง ใครไม่ได้ยิน นะครับในการ สร้างกุมารทอง
ดวงจิต เขามีกุศลใจ มโนมัยสา มวลมนุษย์ ทุกคน นิยมทำ เทศก็ทำโน้มพรม นำสู่บุญ บุญบุญกฐิน สามัคคี ภาวนา อยู่ ในวันนี้ ก็ ทำบุญแล้ว ก็ทำได้ ต่อไปท่านที่ ท่านพระปลัดอนุชิตท่านจะที่จาไว้ในมือของท่านพระปลัดอนุชิตนะครับ ส่วนท่านที่
ก็
ก็ ขอทุกท่าน ได้ตั้งใจกราบพระรัตนตรัย เป็นบรมกิจ กิจเริ่มต้นโดยการถวายพระกฐิน ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
มังปูเชมิ อิมินาสกธัมมังนะมัสสามิ สังนะมามิ ปัญจศีลานิยาจามะ ปัญจศีลานิยาจามะ
ครับเพื่อให้ พระประดับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สา ธุ ศรีอินทราวนิกพร้อมครอบครัว พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ ผู้จำพรรษาการทวนไตรมาส ในอาวาสวิหารนี้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้แก่พระภิกษุ ผู้มีจีวร
รับ ผ้าจีวรกฐิน นะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะในลำดับต่อไปก็จะเป็นการก็ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนท่านผู้มีเกียรติ มีใจดีนะคะกำนันตำบลสามง่ามและครอบครัวนะคะผอ.อานนท์ผอ.สุนทรีเล้าอารมณ์
คุณโยมคุณโยมไม่ต้องนั่งยืนยืน แห่พระธรรม เป็นคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์เจ้า ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อนุตตโร หลวงปู่เต๋ คงทอง หลวงปู่แย้ม ฐานยุตโต อดีตเจ้าอาวาสวัดสามง่าม ขอโอกาสพระภิกษุสงฆ์ ณ มณฑลสถานที่แห่งนี้ ขอเจริญพร คุณโยมอัลเบิร์ด เค บูดีมาน ประธาน องค์ทอดกฐิน ขอเจริญพร คุณโยมสุเทพ ศรีอินทราวนิช รองประธาน ทอดกฐิน ขอเจริญพร คุณโยม ท่านนภเดช เกลียวศิริกุล ท่านนายอำเภอดอนตูม ประธานฝ่ายฆราวาส ขอเจริญพร ท่าน นายกสมรัก มีใจดี นายกเทศมนตรีตำบลสามง่าม ประธานผู้ดำเนินการ
ให้แก่ผู้ที่จะผู้ที่มาร่วมงานกฐินทุกท่าน จะมีตัวแทนนะคะ
มอบให้เลย
ได้รับแจกทุกท่านค่ะไม่ต้องกลัวเลยวันนี้มีวัตถุมงคลเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุก ตรงนี้เลยนะคะที่ประกาศเนี่ยค่ะ
เครื่องมันนั่นแหละ
ถ่ายเป็นในกลุ่มเพจวัดนะ ครับติดตามวัดสามง่าม
อาจารย์ลงหน้านี่เลยครับอาจารย์
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง